ตรวจความเรียบร้อยของตัวเองนิดนึงอะค่ะว่ามัดได้ไงอะโอ้ยอันนี้ขอแก้ข่าวเลยมัดขึ้นเป็นค่ะแต่มัดไม่ชอบขึ้นเฉยๆเพราะว่ามันปวดหัวแล้วมันก็ รถเมล์มันจอดบ่อยมัดไม่ชอบขึ้น เรื่องที่ตอบคำถามเร็วเหรอคะมัด คิดยังไงมัดก็พูดอย่างนั้นมัดยกมือปุ๊บมัดก็แสดงว่ามัดรู้แล้วมัดก็เลยยกมัดมั่นใจค่ะ เพื่อนๆบอกว่ามัดชอบทำหน้าเออเออมัดไม่ได้ทำหน้าเออเออค่ะมัดเป็นคนที่อาจจะตื่นเต้นอยู่อะไรอย่างนี้ตลอดเวลาเพื่อนๆก็เลยแบบชอบมาจับผิดมัดกันอะมัดไม่ได้เออนะ สุดท้ายนะคะมัดก็อยากจะฝากถึงเพื่อนทั้ง3คนนี้ว่ายังไงเราก็เป็นเพื่อนกันถึงบางทีมัดเป็นคนที่ชอบงอนอะไรไปหน่อยเพื่อนๆก็ง้อมัดนิดนึงดีมัดเป็นผู้หญิงนะชอบใจน้อยค่ะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะดูแลตัวเองเหมือนที่เพื่อนๆบอกว่าให้มัดดูแลตัวเองเหมือนกันค่ะ
Loud and feel like, uh-huh. Don't stop. Let's rock. Let's rock. She been waiting, anticipating for oh so long, fantasizing wild thoughts of me coming on like, yeah, uh-huh. Let's rock. She digging my style, my swag, my sway, my swerve, my way with words, the boys observe.